สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ทำนะครับผมวันนี้ก็ ว่างก็เลยได้ดูให้นะครับ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็ เป็นวาล์วครับ ตั้งวาล์วครับ เครื่อง เครื่องลูกค้าจะหลวมนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ ทำให้ลูกค้าพอใช้ก่อนนะครับ ถ้ามีตังค์แล้วค่อยมาผ่าเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับผม คือเครื่องจะมีควันหน่อยๆก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ แรงยังพอได้อยู่ ก็ตรวจเช็คก็ล้างระบบเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูดูนะครับผม ก็ยังเดินเบาได้นิ่มๆอยู่นะฮะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เดินเบานิ่มๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีนะครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ ปกติครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็ ปิด ครอบฝาครอบนะฮะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ส่งลูกค้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ